สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาดูกิจการบ่อกุ้งที่บ้านนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เป็นที่นิยมมากนะครับ กุ้งก้ามแดงนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกภูมิใจนิดๆนะครับ ที่ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ได้เงินทุกวันนะครับ <laughs> ลูกค้ามาทุกวันเลยนะครับเนี่ยกุ้ง ซื้อมาตอนแรกๆก็ตัวละยี่สิบบาทนะครับ หนึ่งนิ้ว ผ่านไปแค่เดือนกว่านะครับ ขายตัวละสามร้อยนะครับ เนี่ยฮะกำไรมันมันกี่เท่าอะครับ ก็เป็นกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้ พอกระแสมันแรงนะฮะมันก็ขายดีนะครับ แล้วเราก็ ทำฟาร์มอยู่หลังบ้านนะครับ แล้วก็เน้นโซล่าเซลล์นะครับเพื่อความประหยัด เดี๋ยวท้ายวิดีโอนะครับเพื่อนๆจะมีการต่อโซล่าเซลล์ให้ดูด้วยครับ ครับ เรามาชมดูนะก่อนนะครับว่า ตอนนี้กิจการขยายยังไงบ้างนะครับ ก็นี่ครับบ่อฟิวเจอร์บอร์ดครับเน้น low cost นะครับ ประหยัดครับ ครับ พี วี ซี เก่าๆมาตัดนะครับฟิวเจอร์บอร์ดราคาร้อยกว่าบาทมาตัดนะครับ แล้วก็พอขายมีรายได้มีกำไรก็ค่อยขยาย ทำบ่อปูนครับ ก็ตอนนี้ก็วันละ สามสี่ พันทุกวันครับ ลูกค้ามาซื้อนะครับ พอกุ้งเริ่ม ผสมพันธุ์นะครับ มีลูกเยอะนะครับ แพร่พันธุ์นะครับ ก็ ต้องหาที่ให้เขานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไซส์ยอดนิยมนะฮะสามนิ้วครับ สามกับสี่นิ้วจะขายดีนะครับ เพราะว่าซื้อไปแล้วสามารถแพร่พันธุ์ได้เลยนะครับ เพาะพันธุ์ได้เลยนะครับ อ่านี่เป็นบ่อครับเพิ่งเสร็จล่าสุดนะครับ พอมีรายได้นะครับ ก็เก็บตังค์แล้วก็ จ้างช่างฉาบปูนนะครับ อันนี้ก็ใส่ผักบุ้งครับ ผักกระเฉดก็ได้นะครับ ฟาร์มผมนะครับ ก็กุ้งค่อนข้างกินเก่งนะครับเห็นไหมฮะจอกแหนเนี่ยกินเรียบเลยเห็นไหมฮะ กุ้งตัวนี้อัศจรรย์มากครับ กินทุกอย่างนะครับนี่ที่อยู่ในตู้เย็น นี่ฮะแข็งแรงครับกุ้งแข็งแรงต้องแบบนี้ครับ ถอยหลังนะครับแรงๆวิ่ง เหมือนคนวิ่งนะฮะ <laughs> เขากระโดดนะครับ เนี่ยครับ ก็ ซื้อกระเบื้องนะครับ หลังคากระเบื้อง มาจาก เมกะโฮมนะครับ ราคาแค่อันละยี่สิบห้าบาทนะครับ ไว้กันฝนกันความร้อนนะแดด อันนี้พักน้ำไว้ในกระมังนะครับ น้ำประปาต้องพักก่อนนะครับ สักสองวันนะครับ อ่า อันนี้ก็ฟิวเจอร์บอร์ดก็ยังใช้ดี อ่า เนี่ยครับ แทะนะฮะ แทะซะเกือบหมดเลยนะครับ ใบหูกวางนะครับ เป็นยาอ่อนๆนะครับให้กุ้งนะครับ แล้วก็นี่ครับ ขยับไซส์ครับ ลอกคราบ ขณะที่ลูกค้าจะมาซื้อรอลูกค้า นะครับ วันสองวันสามวันเขาก็โตขึ้นครับ ถ้าลอกคราบ นี่ฮะเอาไนลอนมาขึงนะฮะ การปีนหนีนะฮะ การกบการเขียดกระโดดเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นบ่อผ้าใบนะครับเพิ่งล้างบ่อ นี่ฮะ เป็นฟาร์ม low cost นะครับ เมื่อเราประหยัดต้นทุนนะครับใช้โซลาร์เซลล์นะครับใช้ ไฟนิดหน่อยนะครับอาหารก็ให้แบบถูกๆนะครับคือเราเน้นแบบ พืชให้กินพืชบ้างอะไรบ้างนะครับบ่อก็ทำถูกๆนะฮะผ้าใบก็เม็ดละไม่กี่ตังค์นะครับผ้าใบดำ พอทำถูกและได้ก็ นั่นก็เลยเหลือนะครับเหลือเงินเก็บค่อนข้างจะโอเคเลยฮะ กำไรเป็นสิบเท่านะครับกุ้งตอนนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับอันนี้ก็ใส่ให้รกนะยิ่งรกยิ่งรอดนะครับ อันนี้ก็เป็นวลีเด็ดนะครับของอาจารย์ ประทีปนะครับ อันนี้สองร้อยตัวหนึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าก็ขายได้แล้วครับเดือนเดียวก็ ขายตัวละสองร้อยได้แล้วจากซื้อมายี่สิบบาทสิบเท่าครับกำไร อ่าอันนี้ กุ้งอินโดตัวใหญ่นะครับเอาไปไว้ไขว้สายพันธุ์กับกุ้ง ออสเตรเลียบูลล็อบนะครับลูกออกมาก็จะแข็งแรงกินเก่งนะครับโตไวนะครับดุนะครับ สีสันสวยด้วยนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เนี่ยครับก็ทำบ่อง่ายๆครับ ฝนตกมาก็ไม่ต้องกลัวครับน้ำก็ไหลลงนะครับให้มีช่อง เข้าฝนเข้าไปได้นิดหน่อยครับ อ่าวลีเด็ดนะครับยิ่งรกยิ่งรอด ส่วนวลีเด็ดของผมนะครับ อ่ามีบ่อก็เหมือนมี asset นะครับมีสินทรัพย์นะครับมีบ่อยิ่งเยอะยิ่งมีสินทรัพย์เยอะนะครับเป็น passive income นะครับ เนี่ยครับ อ่านี่ครับ เป็นพระเอกของวันนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับแผงห้าวัตต์นะครับราคาสามร้อยบาท หาซื้อ แถวบ้านท่านได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อ่าเป็นออกนะครับสิบสองโวลต์ตัวนี้ตั้งไฟตั้งแต่ห้าโวลต์ถึงสิบสองก็สามารถใช้งานได้นั่นก็หมายความว่าท่านใช้ถ่านนะครับทั่วๆไปก็ใช้งานได้นะครับ ห้าหกโวลต์เก้าโวลต์ใช้ได้นะครับ ถ้าสิบสองโวลต์เต็มแม็กเลยเนี่ยก็จะแรงนะครับ อันนี้ราคาเจ็ดสิบ บาทครับ ซื้อจากเมืองจีนผมมีเว็บสอนนะครับอันนี้ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับถ้ามือใหม่นะครับลองไปดูวิดีโอเก่าๆนะครับใครซื้อไม่เป็นนะครับดูข้างล่างจะมีลิงก์ฮะ เข้ามาสอบถามได้ว่าของถึงกี่วันนะครับค่าฝากเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้ก็สายออกที่ท่านรู้จักดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็หัวทรายหนึ่งหัวครับห้าบาทนะครับ ขันไม่เกี่ยวนะครับ ก็ หาซื้อกันมาได้ครับ เห็นไหมฮะการต่อตรงก็มีประโยชน์นะครับแต่ที่แนะนำนะครับ ไม่ควรนะครับที่จะวางในที่ร่มอย่างนี้นะครับ คือความสว่างมันน้อยไปนะครับ ออกซิเจนก็จะไม่เต็มที่นะครับ ครับ คีบได้เลยนะครับ เมื่อท่านซื้อมาแล้วเนี่ยก็จะมีปากจระเข้ตัวนี้ที่เขาแถมมาติดมากับโซลาร์เซลล์ท่านก็คีบเลยบวก คีบบวกนะครับ ลบคีบลบนะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับก็ พาทัวร์นะครับ กิจการตอนนี้เริ่มดีขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูการต่อตรงแบบง่ายๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ